สืบเนื่องจากกรณีมีการรายงานว่าประเทศโปแลนด์และบัลแกเรียถูกทางรัสเซียระงับการส่งก๊าซโทษฐานที่ไม่จ่ายเป็นเงินรูเบิล การระงับป้อนก๊าซครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าบรรดาผู้ซื้อต่างชาติประเทศไม่เป็นมิตรจะต้องจ่ายค่าก๊าซแก่ก๊าซพรอมด้วยสกุลเงินรูเบิลแทนดอลลาร์หรือยูโรโดยโปแลนด์และบัลแกเรียค้างชำระค่าก๊าซรัสเซียเป็นเงินรูเบิลจึงถูกบริษัทก๊าซพรอมรัสเซียเชือดไก่ให้ลิงดูไม่ต่อสัญญาขายพร้อมระงับการจ่ายก๊าซจากท่อยามานในทันทีเกิดความตระหนกในชาติยุโรปอย่างมากส่วนใหญ่เกินครึ่งกลัวกันหัวหดว่ารัสเซียจะเชือดนิ่มๆแบบสองชาตินั้นบ้างแห่กันไปสิบประเทศเปิดบัญชีกับก๊าซพรอมแบงก์ของรัสเซียเพื่อเตรียมคุกเข่าซีโรราบจ่ายค่าก๊าซเป็นรูเบิลเช่นฮังการีออสเตรียและมีอีกสี่ประเทศเอาตัวรอดหนีตายจ่ายค่าก๊าซเป็นรูเบิลไปก่อนแล้วเหลืออีกสิบสามประเทศใน อี ยู ยังเขินๆเก้ๆกังๆและที่ชาติยุโรปขนลุกซู่คือนับแต่นาทีที่รัสเซียเชือดไก่ให้ลิงดู shutdown supply ปิดวาล์วก๊าซไม่ส่งให้โปแลนด์และบัลแกเรียราคาก๊าซยุโรปพุ่งกระฉูดขึ้นทะลุฟ้าทันทีอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาขายล่วงหน้างวดจัดส่งเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์กลางการซื้อขายในเนเธอร์แลนด์พุ่งขึ้นเป็น หนึ่งจุดสามเจ็ด ดอลลาร์ลูกบาศก์เมตร เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์เมกะวัตต์ต่อชั่วโมงแพงกว่าต้นทุนก๊าซรัสเซีย ห้าจุดสี่ เท่าค่าไฟฟ้าครัวเรือนเดือนถัดไปในยุโรปโดนขุดเลือดไหลนองแน่นอนขณะที่นางเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเตือนชาติยุโรปว่าการคว่ำบาตรนำเข้าพลังงานก๊าซและน้ำมันจากรัสเซียจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อชาติยุโรปเองโดยรัสเซียแทบไม่กระทบอะไรเลยนี่คือตัวตนสหรัฐจะชอบดันหลังเพื่อนไปรุมตีคนอื่นถ้าเพื่อนแพ้โดนน็อกหยอดน้ำข้าวต้มสหรัฐก็จะถีบหัวส่งเอาตัวรอดไม่รู้ไม่ชี้ไม่รับผิดชอบและอ้างว่าก็เตือนแล้วนี่ไงแต่ไม่ยอมฟังกันเองรู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยุโรปสู้ต่อไปชนะแน่นอนล่าสุดนางโกนิเลียนีโนวารองนายกรัฐมนตรีบัลแกเรียและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจของบัลแกเรียได้พบกับองค์กรนายจ้างมืออาชีพของบัลแกเรียที่ทรงพลังสามารถระดมม็อบลูกจ้างทั่วประเทศมาโค่นรัฐบาลได้อย่างสบายโดนกลุ่มธุรกิจในบัลแกเรียบีบรัฐบาลจนหน้าเขียวให้ยอมรัสเซียเสียแต่โดยดีก่อนธุรกิจในชาติจะวินาศทั้งระบบประชาชนตกงานทั้งประเทศภายหลังพบกับนายจ้างรัฐบาลบัลแกเรียถึงกับเข่าอ่อนพร้อมแถลงว่าพร้อมและยอมทุกอย่างจะกลับมาเจรจากับบริษัทก๊าซพรอมรัสเซียบัลแกเรียต้องการให้สามารถกลับมาใช้ก๊าซรัสเซียได้เหมือนเดิมและยินยอมจ่ายด้วยเงินรูเบิลเราขอเสนอว่าเมื่อถึงตอนสัญญาก๊าซกลับคืนมานั้นราคาก๊าซควรยืดหยุ่นและส่วนต่างของราคาไม่สูงขึ้นมากนัก